สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
หมอก้อง สรวิชญ์โผล่คอมเมนต์กลางไอจีนก ฉัตรชัย หลังออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ปมเยาวชนปลดแอก คิดล้มล้างสถาบัน จากกรณีที่กลุ่มเยาวชนได้ออกมาประท้วงเพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และเรียกร้องให้บรรดาศิลปินออกมาแสดงจุดยืนเรียกร้องประชาธิปไตย ซึ่งก็มีบางรายคุกคามบุกด่านในพื้นที่ส่วนตัวของดาราที่ชื่นชอบ เพียงเพราะไม่ออกมาแสดงความคิดเห็น ซึ่งทำให้ชาวเน็ตบางส่วนเข้ามาตอบโต้ถึงการกระทำดังกล่าว ว่าไม่เหมาะสม ซึ่งถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของดารามากเกินไป ซึ่งงานนี้เอง ก็ทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาถกเถียงกันเป็นสองฝ่าย ซึ่งต่อมาล่าสุดทางด้านนกสินใจได้ออกมาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ โดยเป็นรูปของตัวเอง พร้อมกับข้อความรักชาติศาสน์กษัตริย์ ต้องบอกเลยว่าเป็นการประกาศจุดยืนของตัวเองอย่างชัดเจน พร้อมกับโพสต์รูปภาพของสมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนีในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พร้อมแคปชั่น 21 ตุลาคม วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ อนุชนรักชาติ ศาสน์กษัตริย์ ราษฎรไทย ใต้ร่มพระบารมีเรารักสถาบันพระมหากษัตริย์ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณใต้ร่มพระบารมี ซึ่งงานนี้ทางด้านหมอก้องก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กลางอินสตาแกรมของนกสินใจ เอาไว้ว่าน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้นั่นเองล่ะค่ะ